ครับสำหรับข้อ สี่ นะครับ ก็คือ add หรือว่าการบวกนั่นเอง โดยจะประกอบไปด้วย สี่ คำสั่งตามนี้นะครับ อันแรก add อาร์ หนึ่ง ลูกน้ำ อาร์ สอง นะครับ จะเป็นการบวกค่า อาร์ สอง เข้ากับ อาร์ หนึ่ง โดยจะเก็บผลลัพธ์ใน อาร์ หนึ่ง ครับ จะเขียนให้ดูง่ายๆก็คือแบบนี้ครับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วเก็บผลลัพธ์ใน อาร์ หนึ่ง ต่อมา add อาร์ หนึ่ง ลูกน้ำ ห้าสิบห้า h นะครับ จะเป็นการบวกค่าคงที่ ห้าสิบห้า h เนี่ยเข้ากับ อาร์ หนึ่ง โดยเก็บผลลัพธ์ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือผมสมมุติว่า อาร์ หนึ่ง เนี่ยมีข้อมูล ห้า อยู่ แล้วก็ add หลังจากคำสั่ง add อาร์ หนึ่ง ลูกน้ำ ห้าสิบห้า h เนี่ย อาร์ หนึ่ง เนี่ยจะเท่ากับ ห้า บวก ห้าสิบห้า ก็คือ หกสิบ ครับ จะเอา หกสิบเนี่ยไปเก็บใน อาร์ หนึ่ง ต่อมาคำสั่ง add อาร์ หนึ่ง ลูกน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ h นะครับคำสั่งนี้จะเป็นการบวกค่าที่อยู่ใน memory address หนึ่ง สอง สาม สี่ h นะครับ เข้ากับ อาร์ หนึ่ง โดยจะเก็บผลลัพธ์ไว้ใน อาร์ หนึ่ง ครับ ตัวอย่างการทำงานนะครับ สมมุติว่า หนึ่ง address หนึ่ง สอง สาม สี่ h เนี่ย เก็บ ยี่สิบ อยู่นะครับ แล้วก็สมมุติว่าให้ อาร์ หนึ่ง เป็น สิบ นะครับ หลังจากคำสั่ง add อาร์ หนึ่ง ลูกน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ h เนี่ย อาร์ หนึ่ง จะเก็บค่า สิบ บวก ยี่สิบ ก็คือเก็บค่า สามสิบ นั่นเองครับ ครับคำสั่งถัดไปนะครับก็จะเป็น add หนึ่ง สอง สาม สี่ h ลูกน้ำ อาร์ หนึ่ง นะครับ จะเป็นการบวกค่า อาร์ หนึ่ง เข้าไปในหน่วยความจำที่อยู่ใน address หนึ่ง สอง สาม สี่ h นะครับ โดยจะเก็บผลลัพธ์ใน address หนึ่ง สอง สาม สี่ h นะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า อาร์ หนึ่ง เป็น สิบห้า และค่าที่อยู่ใน address หนึ่ง สอง สาม สี่ h เนี่ยเป็น ห้า หลังจากคำสั่ง add หนึ่ง สอง สาม สี่ h ลูกน้ำ อาร์ หนึ่ง เนี่ย address หนึ่ง สอง สาม สี่ h เนี่ยจะเก็บค่า ห้า บวก สิบห้า ครับ ก็คือเก็บค่า ยี่สิบ นั่นเอง